ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ AION นะฮะ
กดไปเฉยนะ
ต้องหมุนปะ
หมุนซ้ายครับ
อ๋อดูดิ ดูน่ารักดี เออดูเพื่ออะไรวะเนี่ย
นะ
ดูสาวๆอ่ะ
มองเห็นทั้งคันเลยอาจจะดูเด็กอะแบบเผื่อเด็กนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยนะ
เออ เออดีเหมือนกัน
อันนี้เพิ่งเคยเจอนะอ๋ออ่ะกดเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
อันนี้มีกล้องอยู่นี่นะครับ
ไม่ธรรมดา สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ AION นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่คือ AION UT นะฮะสวัสดีครับเอก
สวัสดีครับคุณชาญวันนี้
AION UT ใช่ไหม
เราพามาดู AION UT นะครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ขึ้นมาแล้วให้ความรู้สึกต่างกันกับ เชอรี่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับจากที่เราไปถ่ายเชอรี่มาแล้วนะครับ
อืม ต่างกันยังไงครับ
อันนี้มันนั่งไม่สบายเท่านะถ้าเทียบกันนะ
ออกแข็งๆนะลักษณะแล้ว
แอร์ก็อันนี้มี2ช่องนะปรับ ค่อนข้าง ได้ทุกทิศทางแต่ว่าก็เป็นคนละแนวกันอีกเนาะ จอ เหมือนกัน
เดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อน
วางแบบเดียวกัน แล้วก็ พวงมาลัยกลมเหมือนกันเดี๋ยวนี้พวงมาลัยจะสังเกตว่าไม่มีตัดล่างแล้วนะรุ่นก่อนๆเนี่ยจะแบบด้านล่างเป็นตัดหมดเลยนะแต่นี่จะเป็นกลมหมดเลย
ผมว่ามันอยู่ที่
ดีไซน์ อันนี้เปิดได้ไหม
แต่ยี่ห้อ
ไม่ได้
ได้นะบิดเปล่า น่าจะได้นะ
ใส่ของเป็นช่องลับนะครับช่องลับ
นี่ น่ารักดีว่ะ อันนี้มันอ๋อนี่มันดึงไว้
แต่ปิดก็คือกดไปเฉยนะ
ต้องหมุนปะ
หมุนซ้ายครับ
อ๋อดูดิ ดูน่ารักดี เออดูแบบ
อันนี้น่าจะ
ผู้หญิงผู้หญิงดีอะ
ไว้แก้วไว้อันนี้กดเปิดปุ๊บช่องลึกอยู่นะครับ
เออ
แล้วก็
เหมือนเบนซ์
อันนี้ลำโพงอยู่ข้างประตูแล้วด้านข้างก็เป็นที่ใส่ของไม่ได้เป็นตาข่ายนะครับ
ดูอเนกประสงค์ดีนะแบบว่า น่าจะ
ไฟเป็นไงครับไฟ
ใช้งานได้ดี
อยู่ไหน
นี่ปะเนี่ย
นี่ไม่ใช่อันนี้
แต่เอาอะนี่
อ๋อ
นี่ใส่แว่นปะ
อันนี้เป็นอย่างนี้อีกแล้วเป็นแบบพับ
อ๋อ
มีไฟสองข้าง
ไปดูดิอันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะนี่ไปทำอะไร มองคนข้างหลัง
อ๋อใช่
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เพิ่งเคยเจอนะ
ใช้แบบ
อันนี้เป็นแบบกระจกแบบสามแยกสี่แยกอ่ะ
ธรรมดามากเลยไม่ต้องลงทุนกล้องอะไรเลย
เอ อ
แล้วมันจะดูเพื่ออะไรวะเนี่ย
มองเห็นทั้งคันเลยนะ
ดูสาวๆอ่ะ
มองเห็นทั้งคันเลย
แปลกดี
อาจจะดูเด็กอ่ะแบบเผื่อเด็กนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยนะ
เออดีเหมือนกัน
อันนี้เพิ่งเคยเจอนะ
ก็ดูอย่างนี้มันก็เราก็ดูข้างหลังอยู่
ไม่เห็นอันนี้ดูรถอันนี้ดูภายใน
อันนี้กว้างเลย
อันนี้ดูภายนอกอันนี้ดูภายใน เออ
ดูดีดูดี
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
นี่ก็มีเกะนะ
นี่
เกะเล็กมากเลยเนี่ย แต่ก็ยังดีที่มี
ก็ดูแคบไปนิดนึงนะแต่ด้วยรุ่นเล็กกันเนาะ
วัสดุก็แข็งแข็งหมดเลยนะ นิ่มๆตรงนี้
ใช่
นี่ก็แข็ง นี่ก็แข็งนะฮะ
ดูเล็กไปนิดนึงนะครับ
อ๋อเราตามราคาแหละครับ แต่โอ้โห แต่อันนี้ มันมีม่านปิดด้วยนะ ถือว่าให้มาดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันว่าด้านหลังเป็นไงครับ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้
ไปกันครับ ไปดูข้างหลังกัน นี่เขาแรปเป็นสีดำนะฮะ ค่อนข้างสวย โอ้
ด้านหลังก็ถือว่ากว้างอยู่ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
แต่อันนี้ถ้าขยับเบาะมาด้านหน้าก็น่าจะนั่งโอเคสบายนิดนึง ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มีลำโพง มีเนาะที่เปิดกระจก แล้วก็มีไฟตรงนี้ซ้ายขวาเหมือนกับรุ่นทั่วๆไปเลยนะ จะสังเกตว่าตรงคนขับนี่ไม่ค่อยมีที่โหนเลยอ่ะ
<laughs> แอร์เย็นดีนะ
มีแอร์ตรงนี้นี่
แอร์เย็นดี
อันนี้ก็ปรับแปลกๆนะ
อ๋อ ขึ้นลงใช้ร่วมกันนะ
ใช่
ซ้ายขวาก็แยก
นี่แล้วก็เป็น Type A นะ USB เสียบได้ อันนี้ก็ไว้ของอันนี้
เสียบของนิดหน่อย
โอ้โห มันแข็งอะ
ตึงอ่ะ
แข็ง
อ๋อ
ใส่ได้นิดหน่อย อันนี้เบาะเอาลงมาได้ใช่ไหม
ไหน ได้ นี่
โอ้ ไว้แก้วได้ด้วย
โอเคนะ คันเล็กแต่ยังมีไอ้นี่นะ แต่คันนู้นนี่คือ
ไม่แต่มันก็คนละแนว
นะเชอรี่สายลุย
ใช่ใช่คนละแนว
เขาไม่คิดว่านั่งอันนี้นั่งสบายหน่อย
จะลุยอยู่จะมาเอาแก้วน้ำมาวางก็จะหกเลอะเทอะหมด
อันนี้ยกขึ้นได้ไหมไม่ได้
ไม่น่าได้ น่าจะเป็นดีไซน์เฉยๆไปดูด้านหลังกันดีกว่า คันนี้เรียบๆเนาะ ไม่มีอะไร
ประหยัดเงินครับคันนี้
ซับซ้อน
ตรงนี้มีแอบแบบมีลายนะตรงนี้นะ ดูดีนิดนึง
คันนี้
อ่ะไปครับเปิดดู
นี่
สีทำไม่เนียน
<laughs> แอบหลุดๆนิดนึง
นี่นี่ โอ้ ด้านนี้ก็
<laughs> นี่
ลึกอยู่นะครับ
ลึกอยู่ลึกอยู่
นี่เหมือนกันเลยนะ เปิดไปแล้ว แต่ว่ายังทำไม่ดีเท่าเชอรี่
อ๋อ มีที่เสียบ
มันเป็นแค่ลงไปนั้น อันนั้นเขาทำสำหรับล็อกเลย
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้ดีไซน์ไว้
อันนี้เหมือนไม่ได้ตั้งใจแต่ฟลุก
ไม่ได้ตั้งใจฟุก อันนี้ฟุก อันนี้ฟุก ใช่ อันนี้บังเอิญ อันนั้นตั้งใจทำ
<laughs> มีช่องใส่ด้านซ้ายขวานะฮะ ก็เรียบๆไม่มีอะไรเลยข้างหลัง
นี่ไฟก็สวยนิดนึง อันนี้ต้องปิดเองใช่ไหม
แมนนวลหมดนะฮะเฮ้ยมันมีไฟฟ้าด้วยนะ
อ๋อ กดเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
อันนี้มีกล้องอยู่นี่นะครับ
<laughs> ไม่ธรรมดา
ก็นี่สำหรับ AION UT นะครับ เราก็ให้ดูกันภายในภายนอกด้านหน้าดูยังครับ
ถือว่าให้มาดีนะครับมีกดให้ด้วย
กำลังเหมาะสมนะกระทัดรัด
ใช่ใช่
ภาพรวมโอเคครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ ไฟหน้าก็สวย
คุ้มกับเงินอ่ะคุ้มกับเงิน
นะ กระจังหน้าก็
โหดโหด
สวยงาม ก็เรียกว่าภาพรวมโอเค เราให้ผ่านนะครับ AJUDA ให้ผ่าน
AJUDA ผ่าน
ได้ให้ผ่านนะครับ
ให้ 10
เราก็จะเอารุ่นไหนที่เราลองแล้วเราชอบเราก็บอกว่าผ่าน
ให้ 10เต็ม8 ให้8เต็ม 10 โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันดีกว่า
อย่าลืมกดติดตามไปดูรุ่นอื่นนะครับ
ครับไปแล้วก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ